เอ๊ะตบมือให้ด้วยหน่อยค่ะ น้องๆนักดับเพลิงทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพ อ่า น้องๆนักดับเพลิงทั้งหมดคะฟังพี่ให้ดีนะพี่ได้รับแจ้งมาว่าที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่เกาะมหัศจรรย์ค่ะและซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้พักอาศัยเป็นอย่างมาก
เข้าแถวกับเพื่อนก่อนเข้าแถวกับเพื่อน
น้องๆพร้อมที่จะไปทำภารกิจหรือยังคะพร้อมหรือยังเอ่ย โอ้ยเสียงเบาจังเลยไม่ให้ไปทำภารกิจแล้วนะพร้อมหรือยังคะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเราเตรียมตัวไปขึ้นรถดับเพลิงกันเลยเดินเข้าแถวนะคะ อ่าเข้าแถวให้เป็นระเบียบนะคะ ค่ะ